Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head.
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวอาหารนะครับ ซึ่งตก หมายธรรมชาตินะครับผม ซึ่งมี หมวยเขียวนะครับ แล้วก็ ลำอ่อนมะลินะครับ แล้วก็ M150 นะครับ แล้วก็อาหารปลา กินพืชเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ซึ่งผมก็ได้ นำมา บดนะครับผม บดมาเป็นผงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเวลาตก ท่านผู้ชมก็เอา อาหารถ้วยหนึ่งนะครับผม ลำมะลิ ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ เหมยเขียวถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ M100 2 ฝานะครับผม เหมาะสำหรับ ทุนมีน้อยอย่างผมนะครับผม ไม่ถึงร้อยนะครับ อันนี้15 บาท 20 บาท 10 บาทนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อาหาร ปลาดุกปลากินพืชก็โลละ25 บาทนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับท่านผู้ชม ไงก็ดูว่าที่ผมใช้เนี่ย ได้ปลา เยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อาหารที่ รีวิวไปก็ เหมาะสำหรับ หมายธรรมชาติแล้วก็ บ่อนะครับ ไงเดี๋ยวก็ไปดูปลากันนะครับ ว่า ได้กี่ตัวนะครับ ถ้า น้องๆหรือท่านผู้ชม ท่านใดชอบตกปลา เป็นชีวิตจิตใจเหมือนผมก็ ใช้แบบนี้ครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คล้ายๆปากกานะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบ คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Sun won't shine till you come through, till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this Life alone, don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.
สูตรนี้นะครับท่านผู้ชม เยี่ยม